Channel สนับสนุนโดย รถยนต์เชฟโรเลต เครื่องสำอาง เค เอ็ม เอ ปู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 ใครตัวไม่ใหญ่ไม่โตกระเทยดูแล้วสนุกชอบใจ ใครๆก็ชอบดู <laughs> ติดตามสามเทยท่องโลกใต้ทะเลได้ในเทยเที่ยวไทย
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
พอดีเพื่อนป่วยค่ะ
ค่ะ
ไหนพูดสิ
สวัสดีครับ
ค่ะป่วยเป็นโรคจิตนะคะเป็นโรคไบโพล่าบางวันนางก็เป็นผู้ชายบางวันนางก็เป็นผู้หญิงนะคะ
ใช่แล้วเส้นจิตตรงสมองนะมันดึงมาถึงตรงกล่องเสียงนี้จริงๆไม่ใช่หรอกเดี๋ยวฉันไปผ่าตัดกล่องเสียง
เอ่อด้วยความที่เพื่อนป่วย
ค่ะ
ก็เลยไม่ค่อยอยากจะพาไปออกแดดมาก
ค่ะ
ค่ะ
พามาลงน้ำดีกว่า
คือ
จริงๆแล้วสยามโดยเฉพาะในห้างพารากอนเนี่ยคิดว่าก็ใครๆก็เคยมาเดินนะคะแต่จริงๆแล้วในพารากอนเนี่ยมีกิจกรรมที่เอ่อน่าทำแล้วก็น่าสนใจรวมถึงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ บางคนนะเดินพารากอนมาก็ยังไม่รู้ว่าที่นี่มีเป็นแบบพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำอยู่ คิดว่าไอ้รูๆเนี้ยเป็นหลุมหลบภัย
อ่า
คิดว่ามีระเบิดมาอย่างงี้
<laughs> เหมือนเขาดินนี่เหรอ
ใช่ และโดยเฉพาะนะ
อืม
ตอนนี้ที่ Siam Ocean World นะคะ มันมีเทศกาลเป็นช่วงพิเศษของเขานะคะ เป็นเทศกาลซูชิก้ามปูนะคะ ที่เราต้องรีบกินที่นี่
ผิดค่ะ
บุฟเฟ่
นะไม่ใช่หรอ
มันก็คือช่วงสงกรานต์ไงเทศกาลกินปูเอเชีย
เก๋ก้ามปูอย่างงี้เหรอ
เกกัมปูทั้งเอเชียก็แห่แห่กันมาผิดมันจะเป็นงานอะไรนะ
เขาอะไรนะ อะไร crab นะ มันชื่องานอะไร crab ฟอฉันหาแล้ว
เดี๋ยวก่อนถามเขา
อืม
เทศกาลเกกัมปูเอ้ยกัมปูเหล่านี้นี่คือ ตอนนี้ Siam Ocean World มีอะไรอยู่ฮะ อ๋อ อ่ะเมื่อกี้ที่ไปถามมานะคะ ฟังไม่รู้ยังฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องถามกับคุณพี่วิทยากรของเรานะคะสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ตายแล้วก็ควรถึงไหม
แล้วเราเพื่อขอยืมเข็มขัดด้วยได้ไหมคะ
ได้
<laughs> ชอบคุณคันหลุย
พอดีมาเพิ่งมาจากเซินเจิ้น
อยู่จู้ไห่
เมา
ค่ะ
คุณพี่อะไรนะคะ คุณพี่
ประสานจ้ะ
พี่ภาษา
จ้ะไม่ประสาน
ค่ะ
ค่ะ
มีชื่อในวงการไหมคะ
ชื่อในวงการเขาเรียกแตงโม
อ๋อ
แตงโม
พี่แตงโมแตงโม
พี่แตงโม
พี่แตงโมดีกว่า
เขาเรียกเทศกาลปูก็คือจะมีเอ่อ
เสือ
มีอะไรแบบเออเลิศเนาะแล้วก็
ปูเสือนะ
ปูเสือ
ปูเสือแล้วก็ขอสักสำรับหนึ่ง
กะ มะขามเปียกแล้วก็พวกยาดอง
ไม่ใช่
ก็จะเป็นเทศกาลเขาเรียกคลอสก็จะเอาพวก
เป็นปู ค่ะ
ค่ะ
สัตว์ทะเลที่แบบมันคลานคลานมาเนาะแล้วก็มาจัดแสดงโดยมีพระเอกเราก็จะเป็นปู
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะจ๊ะก็มีปูแมงมุมยักษ์มาจากเอ่อเอ่อญี่ปุ่น
ค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้น
พี่แตงโมพาไปดูหน่อยสิ
ได้ค่ะเดี๋ยวตามมาเลย
นะคะโอเค ไป
Siam Ocean World แหล่งท่องเที่ยวที่ได้มาตรฐานโลกอีกแห่งหนึ่ง ที่อยู่ใจกลางกรุงเทพมหานคร ซึ่งใช้งบลงทุนถึง หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท เป็นอุทยานสัตว์น้ำขนาดที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งรวบรวมเอาสัตว์น้ำไว้มากมายหลายชนิด ทั้งสัตว์น้ำจืดและน้ำเค็มกว่า สามหมื่น ตัว โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็น เจ็ด โซนด้วยกัน แต่ละโซนจะถูกออกแบบขึ้นเป็นพิเศษ ภายใต้แนวคิดที่ต้องการสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับเดินอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆเลยทีเดียว
Every time I think of you, I get a shot right through into a bolt of blue.
เนี่ย ตัวนี้มันจะมีปูอยู่ประมาณ จำนวนหนึ่ง ใช่ป่ะภาษาอังกฤษก็คือ a few crab หรือ some crab ภาษาไทยก็คือบางปูนั่นเองเพราะฉะนั้นอำเภอบางปูที่สมุทรปราการภาษาอังกฤษก็คืออำเภอ a few crab
สถานตากอากาศ
ใช่ กี่โมงแล้วคะ
อีกห้านาทีสิบเอ็ดโมง
โอเคสิบเอ็ดโมงเขาจะมีโชว์ เป็น musical เอ้ยเขาเรียกนะเป็นมาสคอตโชว์
มัสกัตโชว์
นะคะอันนี้เป็นโชว์ปูอ่ะก็จะร้องเพลงพักสายตาเธอนะคนดี
ไม่ใช่พงศิษฐ์คัมภีร์
อีว่านะภูมิสิทธิ์
เขาไม่ใช่ปูเหรอ
ปูปูเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่อันนั้นเป็นตัวมาสคอต
เหรอผิดก็จะเป็น ก็จะเป็นโชว์ดูดวง
ดู
เออดูดูอันนั้น
โดยปู
อันนั้นปุโลกเบี้ย
แล้วไม่ได้เดินมาด้วยนะนั่งบอลลูนมาจ้ะ
จะมีการโชว์พูดภาษาอังกฤษด้วย
ทำไมอ่ะ
โดยคุณปูปรายา
ปูปรายา
สวนดอกไม้ลุนเบิร์กอ๋อ
ไม่เพียงแค่นั้นจ้า
คิดอะไรอยู่เหรอ
คืออะไร
ยังมีลูกชิ้นมาขายด้วย
ทำไมจ๊ะ
ลูกชิ้นหมูปูเด๋อ
โชว์ทำลูกชิ้นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
L O X, yeah. J Lo, yeah, yeah, yo, yo, we off the block this year. Went from a low to a lot this.
นี่ เครื่องแต่งกายชนิดหนึ่ง
อะไร
จูงกระเบน ทำไมเธอถึงต้องปากคว่ำตลอดเวลา
ผ่านการเต้นโชว์ต้อนรับของบรรดาสัตว์ทะเลไปแล้วนะคะ
ค่ะเมื่อกี้พูดผิดทั้งหมดเลยนะคะเรื่องถึงที่บอกว่าโชว์ปูนั้นไม่ใช่ช่วง สิบเอ็ดโมงนะคะ เดี๋ยวจะบอกเวลาที่แน่นอนอีกครั้งหนึ่ง อ่าแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะที่นี่นั้นจะมีการจัดแสดงพันธุ์ปลาต่างๆมากมายนะคะ
ค่ะ จะมีพันธุ์ปลาแปลกๆที่น่าสนใจเยอะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในแล้วก็เดี๋ยวจะมีคุณพี่แตงโมคอยให้ข้อมูลเราจะได้รู้ว่า
ถูกต้อง
ในท้องทะเลของเรามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกบ้าง นี่อย่างอ่ะ
ใช่ นี่คือปลาไหลปลาไหล
ปลาอะไรนะ ปลาไหลเหรอะคะ
ปลาไหลเขาเรียกเราเรียกว่าปลาไหลสวนเพราะว่า
ปลาไหลอ่ะ
เอ่อในธรรมชาติมันจะอยู่กันเนี่ยแบบเนี้ยแล้วมันจะอยู่เป็นพันๆตัวเลย แล้วก็มันโผล่ออกมาแค่หนึ่งส่วนแต่มันอยู่ข้างลึกเข้าไปประมาณสามส่วน
อ๋อเหรอฮะ
อ่ามันจะโผล่ออกมาแล้วมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนรูนะมันจะอยู่แบบเนี้ยอยู่แค่ตรงนี้แหละเพราะฉะนั้นเวลามันจะหาแฟนอ่ะ
แล้วมันทำไงอ่ะ
มันก็จะเอาเอาผู้หญิงตัวใกล้ๆที่สุดอ่ามันจะเลือกแฟนผู้หญิงเลยแล้วมันก็เกี่ยวกัน
อ๋อ
แล้วถ้าถ้านางเกิดไปแบบอยู่ในดงที่มีแต่ผู้ชายเต็มไปหมดไม่มี
อันนั้น
ชะนี
อันนั้นมันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า
นางก็เลิกเมืองขึ้นมาเลยเหรอ
แต่ว่าธรรมชาติจริงๆเออมันก็จะจัดเลือกให้ว่าตรงเนี้ยมีชะนีสักตัวหนึ่งกระจายกันใช่
อ๋อแบบกระจายกระจายกันเพราะว่าเขาอยู่รวมกันเยอะ
ใช่ใช่ก็คงไม่มีดงไหนที่เป็นดงผู้ชายหมดเลยไม่งั้นก็จะสูญพันธุ์
มี ตรงนั้นดงนั้นก็จะเรียกว่าเป็นเอ่ออตกปลาไหล
<laughs> ดงสีลมซอยสอง
ดงสีลมปลาไหล
ใช่
อันนี้ความรู้ใหม่ให้ให้พี่โมปลาไหลสวนเนี่ยมันจะไม่ถูกกับ สัตว์ชนิดไหนหรือไหมคะ
อะไร
อะไรอ่ะ
ปลาไหลเทพศิรินทร์ค่ะ
อุ้ยตายสวนกุหลาบประเทศศิริน
คนละฝั่งกัน
โรงเรียนเหรอ
<laughs>
ไม่มีปลาไหลปทุมคงคาไม่มีนะ
Thursday night, everything's fine, except you've got that.
โอ้นี่ไงนี่ก็ปู
นั่นแหละคือปูแมงมุมยักษ์พระเอกของเรา
แล้วไงปู เหรอคะ
โอ้
นี่ตัวเองเล็กอยู่
ถ้าใหญ่สุดเนี่ยมันจะประมาณ
ถ้าใหญ่
หนึ่งรถกระบะ
ว้าว
แล้วก็กางแขนสี่เมตรอ่ะแล้วก็อยู่ใต้ทะเลลึกมากไม่มีแสงเพราะฉะนั้นตาไม่จำเป็น มันจะใช้
อ๋อ
การ ดมแล้วก็ใช้ sensory organ ของมัน
ค่ะ
ดูได้ยังไงตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้อันนี้ตัวผู้มันจะมีมายืนไม่ใช่หรอ
<laughs>
ตัวผู้จับปิ้งจะแหลมตัวเมียจับปิ้งจะใหญ่
อ๋อคืออันนี้เห
อ๋ออันนี้
เขาเรียกจับ
รอคะ
ตัวเมียเหรอคะ
ปิ้งใช่นี่คือตัวเมีย
อันนี้อ๋อ
เพราะว่าตัวเมียจับปิ้งที่มันใหญ่ๆเพราะว่ามันต้องการที่จะ
อันนี้
อ่ะ
เก็บไข่เยอะๆ
อ๋
อันนี้แหลม
มันวางไข่ทีนึงเป็น
อ
อันนี้แหลมอันนี้ตัวผู
แสนแสนฟอง
เหรอ้ฮะ
อ๋อหนูก็ใส่จับปิ้งพี่แตงโมอยากดูไหมคะ
<laughs> มีคำถามมานานแล้ว
ว่า
<coughs> เด็กก็อยากจะรู้ปูมีกี่ขากันแน่คะ
นับดูสิคะว่าตอนนี้มีกี่ขา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็มีกล้ามคู่หน้า
กะเพราะเพราะบางคนก็จะมาเถียงว่ากล้ามไม่นับว่าเป็นขาอันนี้
ไม่นับเป็นขาก็เขาเรียกกล้ามไง
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็จะมีแปดขา
แปดค่ะ
แปดขาแล้วก็กล้ามคู่อีกคู่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะดัมมี่ล่ะคะมีกี่ขาสี่
ขา สี่พอ
จับหมูล่ะคะสี่
สี่
สลาฟแล้วแต่
แล้วแต่
สมสิทธิ์
<laughs> แล้วแต่เหมือนกัน
แล้วแต่เหมือนกัน
ปอกเด้งล่ะคะก็แล้วแต่แต่เยอะมากก็ไม่ไหวเจ้ามือ
ไม่ไหวเพราะว่าไพ่จะหมดก่อนเดี๋ยวจั่วเพิ่มไม่ได้ เดี๋ยวขอสามใบไม่ได้ฉันว่า นี่ปลาปลากระเป้าหน้าหมา
หน้ามันเหมือนหมาเหรอฮะหรือว่า
หน้าเหมือนหมาเขาเรียกจริงๆไม่ใช่ภาษาไม่มีใครเรียกนะปลาปลากระเป้าหน้าสุนัขไม่มีใครเรียกเขาก็เรียกหน้าหมาเลยแต่อย่าหันไปฮะเวลาพูดคำว่าหมาอย่าหันไปทางหน้าเพื่อนเพราะปลากระเป้าหน้าหมาเลยนะ
ไม่
ให้ให้พูดติดกันให้พูดติดกันแล้วอย่าหัน
เพื่อนจะตกเอาได้ใช่ใช่ใช่แล้วก็อย่าเว้นวรรคไม่งั้นเพื่อนจะตกเอาได้
การ
คุณพี่เวลาไปหาปลาพวกนี้ไปหามาจากไหนล่ะคะเราจะรู้ได้ไงตัวไหนมันโชว์ได้หรือเอาแบบตัวไหนดีอะไรเงี้ย
แล้วก็พูด คือจริงๆเราจะมีซัพพลายเออร์ในเรื่องของการจับปลามาแล้วเราจะต้องออเดอร์ก่อนว่าเราอยากได้ปลาอะไรที่มีคุณสมบัติพิเศษเราเก็บค่าเข้าแพงนะคะเพราะฉะนั้นปลาแต่ละชนิดมันต้องมีคุณสมบัติพิเศษ
อ๋อมากะโหลกกะลามาไม่ได้อย่างงี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยเอามาหยดเอามา
ถ้าไป
เออ
หย่อนเดี๋ยวชาวบ้านก็จะมาด่าเอาว่าโชว์ปลาซิวปลาสร้อยแล้วมาเก็บตังค์ฉันตั้งสี่ห้าร้อย
ใช่ไหม
นี่หอยงวงช้างเราเรียกว่าหอยงวงช้างบรรพบุรุษของหอยทั้งมวล
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ
เพราะมันอยู่บนโลกนี้มา
อ๋อ
สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปีแล้วเขาสืบซากเขาสืบทำไมเขารู้เขาดูจากซากซากฟอสซิลมัน
อ๋อฮะ
อ่า ถ้าผ่าไปข้างในมันจะมีเป็นช่อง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 ซึ่งแต่ละช่องมันจะมีเอ่อรูเชื่อมกันแต่ทุกห้องเวลามันต้องการดำน้ำมันจะปั๊มน้ำเข้าไปในห้องของมัน
อ่ะ
ทำให้ตัวมันหนักแล้วมันจมลงไป
อ๋อ
พอตอนกลางคืนมันก็จะลอยมันก็เอาเอาแก๊สปั๊มเข้าไปอัดแก๊สไม่รู้ เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี อันนั้นยังไม่รู้
<laughs>
แต่มันก็จะอัดแก๊สเข้าไปแล้วน้ำมันจะออกมาแล้วตัวมันเบามันก็ลอยตอนกลางคืนมันจะออกมา
อ๋อมันก็ลอยอยู่
ออกมาทำอะไรฮะหาอาหารอ๋อ
หากิน มันเป็น มันเป็นชาวกลางคืน
หากินกลางค
<laughs> ใช่
ืน
หอยงวงช้าง
หอยกลางคืน
หอยกลางคืน
หากินกลางคืน
ใช่
ไปหากินแถววังสรารม
ไม่รู้เหมือนกัน มาดูตัวที่วิวัฒนาการสูงสุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ออคโตปัส
นั่นคือโอจริงค่ะดูเพราะว่าดูลักษณะเหมือนกับมนุษย์แล้วนะคะ
อันนั้นเจ้าหน้าที่
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
เจ้าหน้าที่โถ
อ้าว
ดูสิหนีออกจากกรงไปเลย
อ๋อ
นี่มาดูตัวนี้
ไหนคะน้องยังไม่เห็น
นี่คือหมึกค่ะหมึกยักษ์ค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะ
ดูดีๆเขานอนอยู่
อ๋อเนี่ยเหรอฮะ ตัวนี้จะทายผลบอลได้ไหมคะ
ตอนนี้ กะจะลุ้นอยู่เหมือนกันนะ
อ่ะเดี๋ยวเขาจะมีโชว์ด้วยนาคแสนรู้รู้ว่าผัวจะมาแล้ว
ต้องรอนานนี่ไงเขามีท่าน้ำด้วยนะ
ต้องรอ
นี่
แก
ดูสินาคไปคอยอยู่ที่ท่าน้ำแล้วนะ
ฉันรอพี่ทุกวันเลยนะ
ทุกวัน อย่าลืมดูเกรนฟิกชั่นด้วยนะคะ
มันมีอยู่สองชนิดนะที่จะแนะนำอันนี้เป็นนาคเราเรียกว่านาคหญ้า
อะไรนะคะนาคหญ้า
นาคหญ้ามาจากอเมริกาใต้
อ๋อ
อันนี้นาคเล็กเล็บสั้นบ้านเรานี้เอง
ค่ะ
อ่าอันนี้เป็น
อันนี้เป็นอันนี้ก็จะอยู่ตามไหนคะ
ก็ป่าชายเลนที่ตามลำคลองอะไรต่างๆ
อ๋อ อุ้ยคนให้อาหารหล่อด้วยอ่ะ อุ้ยอุ้ย
เลือกมารายการนี้โดยเฉพาะเออ น้องโบ
สวัสดีจ้าบอส เราเป็น bottom นะบอส แกเห็นผู้ชายอยู่ในตู้นี่ฉันมองซ้ายมองขวาเลยหามาม่าสุดฤทธิ์ หามาม่าสั่งสุดฤทธิ์พี่โมพี่โมคนนี้งานเป็นไงบ้างอะ
<laughs> งานครบ นวดดี <laughs> งานครบนวดดีแต่ไม่รักอย่างเดียว
อ๋อ
คือตรงนี้เขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่คอยถามคำถามแล้วก็
อืม
คุณพี่คนที่ให้อาหารข้างในเขาจะให้คำตอบแบบให้ความรู้อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเรา คือถ้าเราสงสัยอะไรเราก็ถามได้อย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ งั้นขอถามได้ไหมคะ เธอเสร็จแล้วออกมากินป๊อปคอร์นกับเราปะ หลังไม่มีไออุ่นเหรอเธอ
หลังไม่มีไออุ่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมแหมบุกป่าฝ่าดงมาขนาดนี้นะคะก็ยังชวนคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวไหมพี่กันเหมือนเดิมนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะงานที่จะชวนไปเที่ยวกันขอเริ่มจากคนที่รักจักรยานเพราะว่าตอนนี้ฮิตกันมากๆนะคะนั่นก็คืองาน Bangkok Bike Expo สองพันสิบสาม นะคะงานนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สองถึงห้า พฤษภาคมนี้นะคะที่ฮอลล์สามและสี่ Impact เมืองทองธานีค่ะใครที่รักการปั่นจักรยานนะคะอย่าลืมไปเที่ยวกันได้เอาล่ะผ่านจากโซนสำหรับคนที่รักจักรยานไปแล้วนะคะขอไปทางคนที่รักวัฒนธรรมกันบ้างนะคะพาขึ้นเหนือกับงานนะประเพณีใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลนะเจ้าไม่ต้องตกใจเสาอินทขิลนั่นก็คือเสาหลักเมืองนั่นเองนะคะงานใส่ขันดอกบูชาเสาอินทขิลนะคะก็คือการถวายดอกไม้เพื่อบูชาเสาหลักเมืองนะคะงานนี้เนี่ยเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงสิบสอง พฤษภาคมนะคะที่ตัวเมืองเชียงใหม่ใครที่รักวัฒนธรรมและอยากเห็นประเพณีที่งดงามของชาวเชียงใหม่ก็อย่าลืมไปเที่ยวงานนี้ได้นะคะเฮ้ยปลาสวยจัง อะ ไม่มองฉันเลย
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น เฮ้ยเขายิ้มให้ฉันแล้วด้วยเขาคิดอะไรกับฉันแน่เลยอะแก เมื่อกี้เห็นเขายิ้มป่ะ เห็นเหรอเห็นได้ไงแกก็จับแต่ตัวฉันอยู่อะ โอเคนะ
แกโดนปาดแล้วอะ
อุ้ยตายละยิ้มหน่อยสิเธอ แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น ได้แค่เพียงเห็นหน้ากันแต่ไม่มีวันได้เจอ
เทยเที่ยวไทย เทยเที่ยวไทย สนับสนุนโดย แป้งผสมรองพื้น เค เอ็ม เอ Beloved Cake Powder จุดประกายความมั่นใจ คว้าได้ทุกฝัน
สนับสนุนโดย S สุดขั้วในแบบคุณ
You know it's true as trees are tall.
อุ้ยเขามีไฟใหม่อะไข่ด้วยอะ ไฟใหม่ขนมไฟใหม่ในภาษาอังกฤษว่าอะไรรู้ป่ะ
อะไร
อะไร
Late
ขึ้นเสียงสูงเป็นคำถาม
late ใส่ไหมใส่ไหม
สายไหม
late เออเราอยากไปดูนกเพนกวินอะ
พี่เขารอนะนะปูมะพร้าว
นี่ไง
อ๋อดูปูมะพร้าวก่อนค่ะ
อยู่
นี่คือพระเอกของเราเหมือนกัน
อ๋อตายแล้ว
นี่ปูมะพร้าวสาเหตุที่เรียกปูมะพร้าวเพราะว่ามันจะปีนต้นมะพร้าวแล้วก็ไปหนีบ
อ๋อ
ฮะ
มะพร้าวแล้วก็ปอกมะพร้าวกิน
เออ
ฮะ
ฉลาดมากแข็งแรงมาก
เราไม่ห้ามกินมะพร้าวเหรอคะ ถ้ามีแต่ถ้ามีเมนนะอยากกินนะมันจะ
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ปวดท้องอืม
ไม่ดีใช่ไหม อืม
มันเย็น
ปูนี้จะ ปูนี้ตัวโตจะสดอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าพอตื่นเช้าขึ้นมาเอาน้ำมะพร้าวล้าง
เหรอ
หน้าเนื้อเด้งตลอดเวลาเออเอาสิ
ไม่เห็นเหมือนปูเลย
มันอะไรจ๊ะ
เหมือนตัวตะกรวด
Hello friend Hello อ่ะปะ
<laughs> ไม่ใช่
เวลาต้องการอยากเรียนรู้โดยการสัมผัส
อืมค่ะ
ก็สามารถเอามือไปเอื้อมคว้าที่จริงๆแล้วไม่ต้องไปเดอะสตาร์ที่นี่ก็คว้าดาวได้
ไม่กล้ากลัว
คือให้ลงไปจับเฉยๆอย่าเอาเขาขึ้นมา
ยาวเขาขึ้นม
อ๋อแต่
เฉ
า
เฉยๆได้อย่าง
ยเออ
ใช
เงี้ยเหรอ่
จับเฉยๆได้
มันไม่มันไม่หนีบใช่ไหมฮะ
ไม่มีมันไม่มีมันไม่มีกล้าม
มันนิ่มหรือมันแข็ง
แข็ง
หรอ
นี่แหละเห็นไหมคือการเรียนรู้เด็กหลายคนมาบอกเอ๊ะบางคนบอกนิ่มหรือเปล่าบางคนแข็งหรือเปล่าจับดูตอนแรกๆอาจจะนิ่มหลังจากนั้นจับไปจับไปมันแข็งตามมือ
เออ มันไม่น่าจะใช่ปลาดาวแล้วนะคะ มันน่าจะเป็นปลาไหลนะคะอันนั้น
ปลาช่อน ปลาช่อนอะไรอย่างนี้อ่
<laughs>
เธอเธอเธออันนี้นิ่มนิ่มอ่ะนิ่ม
า
อะไร
นิ่มอ่ะ
ไอ้นั่นลูกเขา
นะ เออขอโทษค่ะ
เอาไปจับลูกขอให้จับข้างล่าง
นึกว่าจับนึกว่าจับเจอปลิง
อ่าแล้วจะมี มีปูอีกชนิดหนึ่งอยากแนะนำทางโน้นเลย
ทางนู้น
เป็นปูที่หายากมาก
ต้อมต้องไปอินเสิร์ตแมงดาแล้วต้อม
เหรอฮะ นี่เหรอตัวเล็กๆเนี่ยเหรอ
จริงๆอ่ะ ใช่ บางคนก็บอกถึงถึงบอกว่าไหนละปูหายากอ๋อหายากเพราะตัวเล็ก
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับว่าจับมายากใช่ไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวแล้วตัวเล็ก
อ๋อมีหลังต้นไม้นั้นอันหนึ่งด้วย
เออใช่ใช่
ตัวหนึ่ง บางตัวมันจะมีตาที่เป็นตาสีแบบแจ๊ดๆเลยนะพอตอนกลางคืนมามาบางทีแบบว่าเห็นเฉพาะตามันนึกว่าเป็นแวมไพร์
ค่ะ อ๋อ